Nai phon ดูเลยสวัสดีครับคลิปนี้มีความน่าสนใจมาเล่าให้ทุกท่าน FC ได้รับชมรับฟังอีกหนึ่งคลิปนะครับก่อนที่จะเข้าไปชมรายละเอียดของคลิป ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ Nai phon ดูเลยด้วยนะครับ ใครจะรู้ยายทวด6แผ่นดิน เดินเร่ขายผักร่างกายแข็งแรงที่แท้ระดับเศรษฐีเลยนะครับผมเดี๋ยวมาฟังรายละเอียดด้วยกันนะครับ คุณยายทวด6แผ่นดินนะ เดินขายสารพัดผักเลยนะครับร่างกายแข็งแรงหูตาสว่างหูตาดีมีความจำเป็นเลิศนะครับ ชอบกินอาหารทุกชนิดนะครับ แม้แต่หมูย่าง ไม่เคยไปโรงพยาบาลเลยนะครับ ด้านพ่อค้าขายขนมจีนเผยว่า ตัวจริงเป็นระดับเศรษฐีนะครับแต่ชอบมาเดินขายผักนะครับ กับลูกทุกวันนะครับเดี๋ยวมาฟังด้วยกันนะครับผม เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2567 ที่ร้านขนมจีน ครัวคุณปุ๋ม ถนนเวียนกระพัง ตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองตรังนะครับทุกๆเช้านะครับจะเจอนางอนง ยื่นเสน หรือคุณยายทวด กิมหุงนะครับ กิมฮงนะครับผมขอโทษนะครับอายุ 95 ปี ชาวตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองตรังนะครับจังหวัดตรัง ซึ่งเป็นคุณยายทวด6แผ่นดิน สายสตรองนะครับที่หิ้วตะกร้าขายผักนะครับขายผักผลไม้ที่ลูกหลานปลูกไว้ในสวนหลังบ้าน ส่วนคุณยายทวดมีหน้าที่เก็บเอามาขาย ซึ่งในเวลาประมาณ8 โมงเช้านะครับคุณยายทวดกิมฮงเนี่ย จะเดินขายผักตามโต๊ะต่างๆนะครับ ด้วยเสียงที่ไพเราะอ่อนหวานกับลูกค้า ซึ่งที่ร้านขนมจีนแห่งนี้ คุณทวดกับเจ้าของร้านเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน ตั้งแต่สมัยเรียนชั้นประถมศึกษานะครับ เจ้าของร้านจึงอนุญาตให้คุณยายทวดมาขายตั้งแต่ปี 2522 นะครับจนถึงปัจจุบันนะครับ ผักที่ขายก็มีสลับสับเปลี่ยนกันไปตามฤดูกาลเช่นตำลึงชะอม ยอดมะขามผักหวานตะไคร้ยอดกระถินนะครับยอด ยอดมะเม่านะครับใบมะกรูด ขายทุกอย่างถุงละ10 บาทนะครับโอ้ถุงละ10 บาทไม่แพงครับ ยกเว้นมะนาวกล้วย แต่ขายตามราคาท้องตลาดนะครับ ส่วนในช่วงสายๆนะครับประมาณ 9:30 น.เมื่อร้านขนมจีนเริ่มวาย คุณทวดก็จะเปลี่ยนมาขายที่สวนสาธารณะ สักกะพังสุรินทร์นะครับอำเภอเมืองตรังนะครับผม ระยะทางห่างกันประมาณ400 เมตรนะครับโดยมีลูกชายคนเล็กขับรถจักรยานยนต์มาส่งแต่บางวันคุณยายทวดก็เดินมาเองนะครับ และนั่งขายอยู่จนกว่าผักจะหมดตะกร้า หรือจนถึงเวลาประมาณ 15 นาฬิกานะครับ ถึงประมาณบ่าย 3 โมงนะจึงกลับ บ้านโดยมีลูกชายมารับนะครับผม ทำให้คุณยายทวดมีรายได้ไม่ต่ำกว่า300 ถึง 400 บาทต่อวันนะครับขายผักนี่นะครับผม ที่สำคัญคือ คุณยายทวดมีร่างกายที่แข็งแรง ความจำดีเลิศหูตา และพูดจาฉะฉาน ถามตอบได้อย่างคล่องแคล่ว สมกับเป็นแม่ค้ามาตั้งแต่วัย15 ปีนะคุณยายทวดเนี่ย และยังรับประทานอาหารที่ชอบได้ทุกอย่าง แม้จะมีฟันเหลือเล่มเดียวเอง <laughs> มีฟันเหลืออยู่ซี่เดียวก็ตามนะครับ โดยคุณยายทวดบอกว่า ตนเกิดมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ตอนนั้นมีทหารญี่ปุ่นขึ้นเมือง ส่วนอาหาร ชอบแกงทุกชนิด ทั้งแกงเผ็ดแกงจืดแกงไก่หมูย่างแต่ที่กินเป็นประจำนะครับคือ ชาเย็นครับกินทุกวันชาเย็น คุณยายคุณย่านะครับคุณยายทวดชอบชาเย็นกินทุกวัน แต่ไม่เคยป่วยไข้ ไม่เคยไปพบหมอสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีกินได้นอนหลับและอารมณ์ดีด้วย นะครับผม มีลูกชาย ทั้งชายทั้งหญิงนี่รวมกัน6 คนนะครับคุณยายนี่นะครับผม ทุกคนนี่รับราชการหมดเลยโอ้โหนะครับเกษียณอายุหมดแล้ว นะ และห้ามไม่ให้คุณทวดนี่ ออกมาเดินขายผักเพราะ ลูกหลานก็ดูแลได้ แต่คุณทวดก็ไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆเพราะ ไม่อยากขอเงินลูกหลานใช้ประกอบกับพืชผักผลไม้ ที่บ้านก็มีมาก จึงอยากออกมาขายเพื่อได้พบปะกับผู้คนนะครับได้เปิดหูเปิดตา ถือเป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วย และจะเดินขายผักทุกวันจนกว่าร่างกายจะไม่ไหว คุณยายทวดบอกนะ นับเป็นคุณทวดสายสตรองเลยนะครับ สายสตรองนะครับหนึ่งเดียวในจังหวัดตรัง ที่ยังแข็งแรงและยังทำมาหากินได้ตามปกติเหมือนคนวัยทำงานเลย เมื่อสอบถามถึงประวัติของคุณทวดพบว่า คุณทวดนี่นะฮะ เป็นเศรษฐีที่มีที่ดินอย่างน้อย3แปลง <coughs> รวมเนื้อที่เกือบ50ไร่ ในเขตเทศบาลเมืองตรังนะครับคุณทวดนี่นะครับผม มีมูลค่านับร้อยล้านบาท แต่คุณทวดยังใช้ชีวิตแบบพอเพียง กินง่ายอยู่ง่ายจนกลายเป็นปูชนียบุคคลต้นแบบที่ได้รับรางวัลต่างๆมาแล้วมากมาย และเป็นแบบอย่างที่ให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ ได้ดูเป็นตัวอย่างด้วยนะครับ นางอนง ยื่นเสนหรือคุณทวดกิมหุงเนี่ยวัย95ปีเล่าว่า ตนขายผักมาหลายปีแล้วตั้งแต่อายุ10กว่าปี โดยผักที่ขายก็มีทั้งตำลึงผักหวานตะไคร้ชะอมซึ่งปลูกไว้หลังบ้าน ไม่มีโรคประจำตัวไม่เคยไปโรงพยาบาล โดย4โมงก็จะกลับอ๋อถึงถ้าว่าขาย4โมงเย็น คุณยายทวดก็กลับบ้านนะครับ ส่วนเคล็ดลับอายุยืนไม่มีคุณยายบอกไม่มีครับ เพราะเรากินทุกอย่าง แต่อะไรที่ไม่ชอบก็ไม่กิน ซึ่งที่ชอบก็คือแกงแล้วก็ปลาหมูย่าง กินวันละ อันสองอันไม่มากนะ เด็กซื้อมาให้นะครับผม ส่วนชาเย็นนี่กินทุกวันชอบมากชาเย็นนี่ <laughs> นะครับผมซึ่งลูกหลานก็ห้ามนะครับ แล้วลูกหลานก็ห้ามนะยายกินบ่อยชาเย็น แต่ยายก็ชอบนะ ขี้เกียจอยู่บ้าน อยู่บ้านก็นอน จึงอยู่ไม่ได้เนาะคุณยายบอกอยู่ไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆก็นอนนะ นายสมชัยอินคำอายุ68ปีนะครับเจ้าของร้านขนมจีนครัวคุณปุ๋ม กล่าวว่าตั้งแต่ตนย้ายร้านมาในปี 2524 ก็เจอคุณยายมาขายตลอด จนย้ายร้านใหม่มาที่ร้านคุณปุ๋ม22 ปีแล้วนะ คุณยายก็ยังมาขายอีกนะโดยมาทุกวันไม่เคยเจ็บป่วยไม่มีโรคประจำตัวชาวบ้านเรียกว่าป้ากิมหุง แกเคยบอกว่าแกอายุ95ปีแต่จริงๆแล้วแกเรียนหนังสือรุ่นเดียวกันกับแม่ยายของตัวเองนะครับเจ้าของร้านขนมจีนเนาะ เรียนหนังสือพร้อมกันซึ่งแม่ยายของตนเองถ้ามีชีวิตอยู่ ถึงปัจจุบันก็อายุ95ปีเนาะ แม่ยายเขาเสียแล้วนะของร้านขนมจีนนะครับแกก็อายุ95ปีนะคุณยายทวด เช่นกัน ผักที่เอามาขาย ก็มีคนซื้อทุกวันนะบางทีก็อาจจะช่วยเพราะ มาปลูกเอง ไม่ว่าจะเป็น ยอดชะอมหรือผักต่างๆ ก็เอามาขายทุกวัน ซึ่งตนเป็นคนมีฐานะ มีที่ดินเป็นถ้าคุณยายทวดนี่เป็นคนมีฐานะมีที่ดินนะครับแต่คงเป็นกิจกรรมประจำวัน ที่ต้องออกมาเพราะอยู่บ้านไม่ได้โดยคาดว่าแกจะขายได้วันละประมาณ 300-400 บาท ซึ่งลูกหลานบอกไม่ขายแล้ว แต่แกก็ด่าทอว่าเป็นกิจกรรมของฉัน ถ้าแกไม่มาก็อาจจะป่วยได้ <laughs> ตามความคิดของคุณยายทวดนะครับถ้าอยู่บ้านเฉยๆก็อาจจะป่วย ก็เลยออกมา ผมว่าจริงนะ เหมือนผมนี่ก็62 ปีแล้วนะอายุนะเกษียณอายุราชการมา62ปี ถ้าไม่ได้ทำ YouTube นี่คนกรุงเทพนี่ไปทำอะไร ถามหน่อย <laughs> มันไม่มีอะไรจะทำนะ เมื่อสักครู่ก็รับโทรศัพท์เพื่อนบอกโอ้แย่เลย กินแต่เงินเก่า หมายถึงเงินเกษียณเนี่ย มันไม่มีอะไรงอกเงยมานะบั้นปลายชีวิต เพื่อนผมเพื่อนรุ่นพี่64ผม62เนาะเขาก็ไม่มีอะไรจะทำเหมือนกัน อยู่กรุงเทพอยู่แถวบางบอนเนาะ Nai phonก็อยู่กรุงเทพ ถ้าไม่ได้ทำ YouTube นะก็คงจะ เฉาเหมือนผักเหี่ยวฮะ ก็มาทำ YouTube ก็โดนด่ามั่ง โดนชมเชยก็เยอะโดนด่าก็มากนะครับ ก็มีกิจกรรมทำก็ดีนะผมว่าเหมือนคุณยายทวดแหละ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดผมก็คงจะทำแบบนั้นแหละ ใส่รถมอเตอร์ไซค์ไปขาย นะออกกำลังกายไปพบเจอผู้คนบ้าง ไม่อายทำกินนะ ถึงขนาดแก มีที่ดินในเทศบาลเมืองตรังเนี่ยระดับ100 ล้านนะ100 ล้านบาทเลยแกก็ยังไปทำนะครับครับ ท่านมีความคิดเห็น พูดคุยเพิ่มเติม คอมเมนต์มาพูดคุยกับ Nai phon ดูเลยได้นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมผิดตกบกพร่องขออภัยพบกันคลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ